สื่อเวียดนามชี้ทีมชาติเวียดนามด้อยกว่าไทยหลังผ่านเข้ารอบคัดเลือกฟุตบอลโลกนัดแรก หลังจาก 5 แมตช์แรกรอบคัดเลือกรอบที่ 3 ของฟุตบอลโลกปี 2022 ผลงานของทีมเวียดนามนั้นแย่กว่าของไทย โค้ชปาร์คฮังซอยอมรับว่าเวียดนามยังห่างไกลทีมระดับท็อปของเอเชีย ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากมากที่จะได้คะแนน สื่อเวียดนามตีข่าวบอลไทย โค้ชไทยเริ่มพิชิต AFF ครับด้วยผู้เล่น 69 คน สักครู่หนึ่งมาติดตามรายละเอียดของข่าวกันครับ
ครับผมสวัสดีด้วยแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยอดหญ้าวีลีค by jomyuth คนไทยในเวียดนามนะครับ ก็เมื่อคืนก็พ้นผ่านกันไปนะครับสำหรับทีมชาติเวียดนามและทีมชาติ ญี่ปุ่นนะครับ ก็เป็นที่รู้ดีว่าทีมชาติเวียดนามได้พ่ายแพ้เป็นแมตช์ที่ 5 แล้วนะครับ ให้กับญี่ปุ่นเมื่อคืนนี้นะครับผมซึ่ง เป็นอะไรที่ยากและยากมากๆสำหรับทีมเวียดนามที่จะก้าวนะครับเข้าสู่รอบต่อไปไม่มีแล้วนะน่าจะลิบหรี่เต็มทนแล้วนะครับผมยังไงก็ ต้องมาเริ่มกันใหม่สำหรับทีมชาติเวียดนามนะครับ ประเด็น หลังเกมนะครับหลายๆประเด็นนะครับ ผมก็จะ พยายามหามาให้นะครับนะฮะหามาให้ในช่องของผมนะครับ ซึ่งก็จะพยายามจะไม่ทำ คอนเทนต์ซ้ำกับพี่ๆที่ทำช่องบอลอยู่เกี่ยวกับเวียดนามและไทยอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเก็บรายละเอียดที่ ข่าวของเวียดนามเขาเอาข่าวบ้านเรามาทำด้วยนะครับ ผมก็จะเก็บรายละเอียดพวกนี้ไปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ แต่วันนี้จะพาทุกท่านไปดูหลังเกมกันสักนิดหนึ่งว่าใครพูดอะไรบ้างและมีเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับ ไปกันเลยครับ
ครับผมนะฮะแล้วประเด็นแรกนะครับที่สื่อเวียดนามเขาขยี้นั่นก็คือฮะเขาบอกว่าทีมชาติเวียดนามด้อยกว่าไทยหลังผ่านเข้ารอบคัดเลือกฟุตบอลโลกตั้งแต่นัดแรกนะฮะเขาบอกว่า หลังจาก 5 แมตช์แรกในรอบคัดเลือกรอบที่ 3 ของฟุตบอลโลกปี 2022 เนี่ยผลงานของทีมชาติเวียดนามนั้นแย่กว่าไทยมากเลยนะฮะ เขาบอกว่าไม่น่าแปลกใจที่ทีมชาติเวียดนามแพ้ญี่ปุ่นด้วยสกอร์ 0-1 นะครับในนัดที่ 5 ในรอบคัดเลือกรอบที่ 3 ของฟุตบอลโลกปี 2022 นะครับ โค้ชปาร์คฮังซอและนักเตะนะครับแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาที่สำคัญในการป้องกันและทัศนคติในการเล่นตลอดการแข่งขัน อย่างไรก็ตามในแง่ของคะแนนแพ้ทั้ง 5 นัดเสีย 11 ประตูและทำได้แค่ 4 ประตู ถือว่าผลงานนั้นทำได้ไม่ดีเลยนะฮะเขาลงรายละเอียดไว้ประมาณนี้นะครับ ครับผมและต่อจากตรงนี้ฮะเขาบอกว่าเวียดนามและไทยเนี่ยต่างเป็นตัวแทนของ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่ผ่านเข้ารอบคัดเลือกรอบที่3ของฟุตบอลโลกนะฮะ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะฮะเขาบอกว่าเช่นเดียวกับเวียดนามไทยก็แพ้4นัดแรกเช่นกันแต่ความแตกต่างเกิดขึ้นนัดสุดท้ายเมื่อโค้ชกิติศักดิ์และทีมของเขากลับมาที่เมืองไทยเพื่อต้อนรับออสเตรเลียนะครับในแมตช์นั้นนะครับออสเตรเลียและไทยนะครับเสมอกันไป2-2นะฮะซึ่งก็ยังดีกว่าของเวียดนามนะครับในแมตช์ที่5นะฮะเพราะว่าก็แพ้เหมือนเดิมนะฮะสำหรับเวียดนามนะครับที่แพ้ญี่ปุ่นเมื่อคืนนี้ไป0-1นะครับแต่แมตช์ที่5ของเรานั้นก็เสมอกับทีมชาติออสเตรเลียนะฮะเขาก็เลยบอกว่า ตรงเนี้ยทำให้ไทยเนี่ยดีกว่าเวียดนามนะฮะเขาก็บอกประมาณนี้นะครับจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ว่าไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับแค่ว่าในนัดสุดท้ายที่บ้านเรานะครับแค่ว่าเสมอกับออสเตรเลียเท่านั้นเองนะครับส่วน ของเวียดนามเนี่ยเขาแพ้ญี่ปุ่นเมื่อคืนนะครับผมว่ายังไงมันก็นะครับมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับเพราะว่ายังไงก็ไม่ได้เข้ารอบอยู่ดีนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่1ที่ผมเก็บมาฝากกันนะครับ ครับผมและประเด็นข่าวที่2นะครับนั่นก็คือโค้ชปาร์คนะครับออกมายอมรับว่าเวียดนามเนี่ยห่างไกลนะครับระดับท็อปของเอเชียอย่างญี่ปุ่นเนี่ยดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากมากนะครับที่จะได้คะแนนนะฮะเขาบอกว่าความพ่ายแพ้ต่อญี่ปุ่น0-1ที่สนามมีดินสเตเดียมนะครับก็เป็นความพ่ายแพ้ครั้งที่5ของเวียดนามนะครับในรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกปี 2022 นะฮะในเอเชียนะครับโค้ชปาร์คฮังซอยอมรับว่าทั้งทีมอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างมหาศาลนะฮะคุณปาร์คเองไม่เคยพบว่ามันจะยาก ที่จะได้รับคะแนนเท่านี้มาก่อนฮะนั่นก็คือยิ่งแข่งยิ่งแพ้คือไม่ได้คะแนนสักทีนะฮะประมาณนี้นะฮะเขาบอกว่าเราแพ้มาถึง5นัดเป็นความจริงที่ความเครียดอยู่ภายใต้แรงกดดันเพราะว่าผลงานแย่ตอนนี้ชีวิตฟุตบอลของผมเข้าใจดีว่ามันยากแค่ไหนที่จะได้1แต้มนะเราต้องผ่านเข้าสู่รอบ เลือกรอบที่3ถึงจะเข้าใจนะทีมนี้คือทีมที่แข็งแกร่งมาก ในฐานะโค้ชผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดเรามาถึงจุดนี้ไม่ควรโฟกัสที่ผลลัพธ์มากเกินไปเราควรพัฒนาแผนการปฏิบัติการทำอย่างไรจึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะฮะคุณปาร์คเขาก็เล่าในการแถลงข่าวหลังเกมนะครับ ครับผมต่อจากตรงนี้นะครับนักข่าวก็ยัง ได้รายงานต่อไปว่านักวางกลยุทธ์ชาวเกาหลีใต้นะครับยืนยันว่าผู้เล่นเวียดนามพยายามอย่างดีที่สุดแล้วแต่การพ่ายแพ้ต่อญี่ปุ่นถึง2ครั้งในการแข่งขันเอเชียนคัพ 2019 และ รอบคัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับบ่งบอกได้ถึงช่องว่างระหว่างผู้เล่นเวียดนามและคู่แข่งชั้นนำในทวีป และต้องการเติมเต็มทางเดียวคือการลงทุนนะฮะฝึกเด็กอย่างมีระเบียบมีวินัยนะครับในอดีตคู่ต่อสู้ของทีมอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้นตอนนี้เมื่อพวกเขาพบกับผู้เล่นชั้นนำในเอเชีย ผู้เล่นขาดความมั่นใจเมื่อเล่นกับผู้เล่นที่อยู่ในประสบการณ์ที่อยู่ในยุโรปนะฮะแล้วก็ผมว่าต้องมีการลงทุนต่อจากฟุตบอลรุ่นเยาว์ต้องมีระบบการฝึกฝนเยาวชนหากคุณเพียงแค่วางทีมใหญ่และคาดหวังให้พวกเขาตัดสินใจจากที่นั่นมันยากลำบากอะไรประมาณนี้นะครับโค้ชป้าก็ไล่ยาวเลยนะฮะก็ประมาณว่า จริงๆเนี่ยผู้เล่นของเวียดนามเนี่ยต้องวางกลยุทธ์ตั้งแต่รุ่นเด็กเลยแล้วก็มีการส่งเด็กออกไปเล่นต่างประเทศบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะฮะคือเป็นระดับท็อปของทวีปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับถึงจะ ได้ต่อสู้กับทีมอย่างญี่ปุ่นได้หรือว่าทีมจาก แถวตะวันออกกลางอะไรประมาณนั้นนะครับโค้ชปาก็พูดประมาณนี้นะครับก็เห็นใจครับเพราะว่าไทยเราก็เคยเจอมาแล้วนะครับพอถึงรอบที่3เนี่ยมันยากลำบากมากที่ไปเจอใครก็ต้องแพ้ เต็มที่ก็เสมออะไรประมาณนี้ครับผมนะฮะมันยากลำบากมากนะครับโค้ชปาเขาก็บอกว่าคงจะ ต้องยอมรับมันนะครับ และประเด็นสุดท้ายนะครับในวันนี้นะครับกับยอดยาวีลีกนะครับนั่นก็คือสื่อเวียดนามตีข่าวบอลไทยครับผมก็บอกว่าโค้ชไทยเริ่มพิชิต AFF ครับด้วยผู้เล่น 69 คนนะฮะ นั่นก็คือโค้ชอเล็กซานเดอร์โพกิ้งนะครับตอนนี้อยู่ที่ประเทศไทยและพร้อมจะนำทีมชาติไทยนะครับเพื่อไปคว้าแชมป์ AFF ครับ 2020 ให้ได้นะฮะล่าสุดโค้ชโพกิ้งได้พบกับผู้นำ สหพันธ์ฟุตบอลแห่งประเทศไทยหรือ FAT ที่นี่นักวางกลยุทธ์ที่มีสายเลือดเยอรมันและบราซิลแสดงความสุขในการทำงานใหม่และนำเสนอการวางแผนเตรียมตัวสำหรับ AFF ครับ 2020 กับช้างศึก สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือเราต้องตั้งเป้าสำหรับ AFF ครับในปลายปีนี้ฉันจะดูว่าเราจะทำงานอย่างไรเพื่อให้ได้รับผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับฟุตบอลไทย สยามสปอร์ตเขาก็รายงานของ โค้ชโพกิ้งนะครับซึ่งสื่อเวียดนามก็ได้รายงานของข่าวสยามสปอร์ตอีกทีนะฮะ โค้ชโพกิ้งกล่าวว่าเขาได้รับรายชื่อผู้เล่น 69 คนที่สามารถคัดกรองและเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดเพื่อเข้าร่วม AFF ครับ 2020 เราจะเลือกผู้เล่นตามผลงานของพวกเขาในสนามผู้จัดการยังสนับสนุนการเรียกผู้เล่นที่กำลังเล่นในต่างแดนเพราะ AFF ครับไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ FIFA Day ผู้เล่นทุกคนพร้อมและผมจะพยายามเลือก 30 คนที่ดีที่สุดโพกิ้งกล่าวครับ ครับผมนอกจากนี้นะครับสื่อเวียดนามยังได้รายงานว่าก่อนที่โพกิ้งเนี่ยจะมาเป็นผู้นำทีมโฮจิมินห์ซิตี้ในวีลีกนะฮะในฤดูกาล 2020 ที่ผ่านมาเนี่ยโพกิ้งเนี่ยมี 1 นัดนะครับเพื่อนำทีมสตาร์ลีกไทยแลนด์ก็คือพวก ชาว ต่างชาตินะครับนักเตะต่างชาติของในไทยลีกนะครับเพื่อกระชับมิตรกับ ประเทศไทยนะครับนั่นก็คือทีมชาติไทยด้วย 1 นัดนะฮะ นะครับเขาบอกว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด สำหรับประเทศไทยเนื่องจากความรู้เกี่ยวกับฟุตบอลท้องถิ่นและระดับภูมิภาคนะฮะโพกิ้งเนี่ยสามารถทำได้เพราะว่าทำงานในประเทศไทยมานานอะไรประมาณนี้นะครับสื่อเวียดนามเขาก็ได้รายงาน ตีข่าวประมาณนี้ครับอ่ะและทั้งหมดทั้งมวลผมก็ได้นำมาฝากกันไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปใหม่นะครับกับยอดหญ้าวีลีก by jomyuth คนไทยในเวียดนามครับฝากคลิปต่างๆและฝาก playlist ต่างๆในช่องเราไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ